ครับคุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้ติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชลบุรีนะครับเป็นสาวผู้จัดการบาร์ซึ่งคบหากับแฟนหนุ่มซึ่งเป็นนักดนตรีด้วยกันนะครับปรากฏว่าถูกแฟนหนุ่มบอกเลิกฮะไม่พอใจจุดไฟเผาตัวเองคาห้องเช่าครับ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สภ.หนองปรือจังหวัดชลบุรีครับรับแจ้งเหตุว่ามีเหตุการณ์เพลิงไหม้บริเวณบ้านเรือนประชาชนนะครับอยู่บริเวณถนนพรประภานิมิตรตำบลหนองปรือฮะเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบและก็เข้าไประงับเหตุหลังจากนั้นพบว่าภายในห้องเนี่ยมีห้อง B5 ครับมีเปลวไฟและกลุ่มควันลุกไหม้เข้าไปตรวจสอบเนี่ยมีนางสาวดลยานะครับอายุ 25 ปีเจ้าตัวเนี่ยเป็นผู้จัดการร้านบาร์เบียร์แห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่เมืองพัทยานะครับเจ้าตัวอยู่ในอาการมึนเมาตะโกนโวกเวกโวยวายพูดจาไม่รู้เรื่องเบื้องต้นจากการสอบถามนายศักดิ์ชัยอายุ 33 ปีซึ่งเป็นอาชีพนักดนตรีนะฮะแล้วก็ยืนยันว่าเป็นแฟนหนุ่มนะฮะของคนที่ก่อเหตุบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยก็คือตัวเองเนี่ยมีการทะเลาะกันกับแฟนสาวก็เลยมีการบอกเลิกไปทีหนึ่งแฟนสาวก็เลยด้วยความไม่พอใจก็เลยไปซื้อเหล้ามากินฮะกินเหล้าไม่พอใจก็มีการกลับบ้านมาพังข้าวของเสียหายสุดท้ายประชดรักโดยการจุดไฟที่นอนจุดไฟข้าวของเครื่องใช้จนกระทั่งมีเปลวไฟลุกไหม้ครับลองไปฟังเสียงดูครับ
จริงๆจริงๆมันไม่มีอะไรเลยครับทะเลาะกันแล้วก็เขาเป็นอย่างเงี้ยมานานก็ต้องผมก็ยอมผมก็ยอมมาตลอดอันวันที่วันก่อนนึกก็จะเผาใช้มีดจะทำร้ายตัวเองผมก็พยายามกับพวกพี่ๆพยายามประนีประนอมกับเขาก่อน
ครับ แล้ววันนี้ทะเลาะอะไรเริ่มเรื่อง
วันนี้ผมบอกเลิกเขา
อ๋อวันนี้เราบอกเลิกเขา
พยายามจะบอกให้มันแบบนิ่มๆที่สุด
อืม
ครับ แต่
พอหลังจากบอกแล้วเขาทำน้องเขาทำอะไรนี่
พอบอกเลิกเขาแล้วเขาก็เนี่ยโวยวายก็หาว่าผมมีคนอื่นฮะ
อืม แล้วที่เขาจุดไฟเผาที่นอนครับ
ใช่ใช่ครับหาว่ามีคนอื่นถึงได้เลิกกับเขาอะไรเงี้ย
แล้วน้องก็
ครับโดยเหตุการณ์นี้แม้ว่าวันนี้เจ้าตัวจะสงบสติอารมณ์ได้แล้วหรือว่าจะหายเมาได้แล้วนะฮะแต่สุดท้ายท้ายสุดนะครับการก่อเหตุเนี่ยก็ต้องว่าไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับเรื่องของความรักรักได้แต่ประชดรักแบบนี้มันทำให้เพื่อนบ้านเดือดร้อนและก็รวมไปถึงทรัพย์สินเราเสียหายมันก็ไม่ควรนะพี่เจตเนาะ
จุดเพลิงเผาทรัพย์โทษนะฮะก็ติดคุกโทษสูงสุดในประหารชีวิตแต่ว่าอันนี้ก็คงจะไม่ถึงนะฮะอีกประเด็นหนึ่งก็คือดื่มเหล้าแล้วบอกว่าควบคุมตัวเองไม่ได้ด้วยนะฮะจริงๆไปเจอเหมือนบ้องสูบกัญชงกัญชาแต่ตัวเหล้านี่แหละนะฮะมันเป็นตัวจุดชนวนเลยนะครับ
ครับ อืม ครับ อ๋อ ครับ โอ้ ครับ ครับ
ฝากติดตามข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ที่นี่ที่เดียวครับ